นะตอนเนี้ย
อ๋อคุณก็ไม่มีเพื่อน
ไม่มี อ๋อไม่มีไม่มีใครรับนะตอนเนี้ย
ใช่ฉันก็ไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรคนชื่อฉัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขุยอันก็ขุยอันก็มีเพื่อน
คนชื่อฉัน in TikTok best เพื่อนอืม
พี่จีไง มีพี่จีไงมีพี่จีไง
ใช่คนชื่อฉัน best เพื่อน
best friend คือเพื่อนสนิท
เพื่อนซันนี่
ขุยอัน เพื่อนสนิท
เพื่อนซันนี่
ไม่ใช่สนิสนิท
สนิท
no net สนิท
ซันนี่
เออสนิท
ซันนี่โอเค
เพื่อน สนิท
เพื่อนซันนี่ เพื่อนซันนี่
ไม่ใช่สนิ สนิทนิดนิดนิด
สนิท นิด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 เธอเธอเธอ
เออสนิท เออนิดนิดเพื่อนสนิท
สนิท เพื่อนสนิท
อ่าเก่งมาก
เพื่อนสนิท
อ่าเก่งมาก
เพื่อนสนิท
อ่าเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทโอเคเพื่อนสนิท
เออเพื่อนสนิทเถอะ
เออเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เพื่อนเพื่อนสนิทเถอะ
เพื่อนสนิท เพื่อนสนิท
เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอเคไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เพื่อนสนิท โอเค เก่งมากไป星河กลับบ้านละไปหนึ่ง
เก่งมากสู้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 ต่อไปสู้สู้ต่อไปไปค่ะ คนต่างชาติสองคนสอนภาษาไทยกันเองใช่ค่ะ ก็หนูบอกแล้วไงเป็นเป็นภาษาภาษาที่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาเราก็
ฉันชื่อภาษาอีสาน
ผิดหรือถูกก็พูดไปก่อนอืมพูดไปก่อนเนอะปะ
ไปก่อน
คุยขุยอันก็ไม่รู้แต่ก็พูดไปก่อนเดี๋ยวมีคนแก้ไง
อีสาน
ใช่ปะล่ะ
มีคนเก่งไงใช่อ่ะ
เออ ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
อ๋อไม่ต้องอาย
พูดไปก่อนเออพูดไปก่อน
อ๋อพูดไปกันแล้วพูดเยอะไม่เป็นไร
เออพูดเยอะๆพูดเยอะๆเดี๋ยวก็เก่งขึ้น
อ๋อพูดเยอะๆไม่ต้องขึ้นอืม
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
แล้วก็ถ้าพูดไม่ถูกถูกคนพูดอ๋ออันนี้ไม่ถูกนั้นไม่ถูกอันไหนถูกแล้วก็ฉันก็พูดไทยพูดเก่งมาก
ผิดไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไร ใช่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  ใช่ใช่เก่งมาก
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ จังสันแหละจังสันแหละ
เออ
เออจังสันแหละ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ่าหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบค่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบค่ะ thank you มาเลย ขอบคุณค่ะ คุณเรียนภาษาไทยเท่าไหร่เวลาคะ
<laughs> อ๋อ เกือบ เท่าไหร่อ่ะ
สามปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปี
นานอะนานอะ
Thank you พี่ทอฟฟี่ขอบคุณค่ะ
เรียนหนูเรียนกี่ปีแล้วนะทุกคน
เออคนเรียนกี่ปีแล้วนะ
หนูเรียนกี่ปีแล้วนะพี่เคซี่สวัสดีค่ะเรียนกี่ปีแล้วนะคือพอพอเริ่มเริ่ม
อืม
เริ่มเอ่อสิบปี
เริ่ม สิบปี โอ
เออสิบปี
้
อ่าสิบปีถึงจะพูดได้แล้วก็ฟังออกได้แล้วก็อ่านอ่านได้เขียนได้
โอ้ ฉันพูดได้ฟังได้แล้วก็คำดูไม่ได้เออไม่เข้าใจ
เขียนไม่ได้
แค่ไม่ได้
อ๋อแต่ฟังออกฟังออกหมดไงฟังออกหมดไหม
คุณทอฟฟี่ ฟังฉันรู้จักฟังฟังสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อ๋อฟังสามสิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้ก็เก่งมากแล้วขุยอันอยู่ไทยกี่ปีแล้วนะ
อืม หนึ่งปีกว่า
หนึ่งปีกว่า
อืม
อ๋อหนึ่งปีกว่าอ๋อก่อนหน้านี้คือไม่ได้อยู่ที่ไทย
ใช่ฉันอยู่ไทยหนึ่งปีกว่า
อ่าอยู่ไทยหนึ่งปีกว่าโอเคโอเคหนึ่งปีกว่าแค่นี้ก็เก่งมากแล้ว
ใช่ เก่งมากแล้ว
เก่งมากแล้วพูดเยอะๆพูดเยอะๆอืม
เก่งมากแล้ว อ๋อฉันพูดเยอะๆไม่เขินพูดเยอะๆอืม
อืม
ไม่เขินไม่เขิน
พูดเยอะๆไม่คึม
อืม อืมไม่เขิน no shy ไม่เขิน
อ๋อไม่เขิน
ไม่เขิน
อ๋อไม่เขิ น
เออไม่เขินแล้วพูดเยอะๆไม่ถูกก็ไม่เป็นไรไม่เขิน
ขุยอันขุยอันภาษาไทยภาษาภาษาไทยต้องพูดยาวๆนิดหนึ่ง
อืม อ่ายาวๆไม่เขิน
เออสั้นๆสั้นๆไม่ได้ไม่ได้
อ่าไม่เขิน
อ่า อ๋อไม่เขินไม่เขิน
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจใช่ใช่ใช่
อ๋อ ใช่อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกช่วงแรกๆพี่จีก็พูดสั้นๆสั้นๆเหมือนขุยอันนี่แหละ
เพราะ อ๋อ
อ่าก็เลยทุกคนก็ไม่เข้าไม่ไม่เข้าใจทุกคนก็ฮะ
นี่เราเข้าใจ
ฮะ
ฮะ
ฮะ ใช
โอ่เคตอนนี้รู้แล้ว
รู้เลี้ยวไม่ใช่รู้เลี้ยวรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้ว
อ๋อรู้แล้วรู้แล
รู้ รู้แล้
ว
วโอเคค่ะรู้แล้วเก่งมากเก่งมากอืมเก่งมากเก่งมาก
อ่ารู้แล้วเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
รู้แล้วโอเค
รู้แล้ว ใช่ค่ะอืมไม่ไม่ต้องรู้เลี้ยวก็คือเวลาเวลาแบบพูดพูดแบบตลกตลกรู้เลี้ยวรู้เลี้ยวพูดแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วต้องพูดว่ารู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้ว อ๋อ รู้แล้ว
ใช่
โอเค
ใช่ เก่งมากค่ะ
เก่งมาก โอ้สามภาษาเก่งมาก
ขอบคุณค่ะขุยอัน
Thank you Peter Fish Berry Peter นกนกเธอ นกไอเอร์ม
Thank you so much everybody Thank you
ลังแท็กซี่มาอีก花 always Thank you Queen ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะขุยอัน
อืม โอเคสู้ๆนะ
โอเคสู้ๆนะเจอกันนะบ๊ายบายนะ
กิวนะอืมโอเคค่ะบ๊ายบายนะโอเคค่ะโอเคเร็วๆฮามินีฮามินีฮามินีเออใครใครกับฉันเออ能坤开来麦拜นะมา
โอเคค่ะ
มา มา